สุดแรงยื้อ เจษรับจบรักวิว เคลียร์สัมพันธ์ปราง เหตุถูกโยงเป็นมือที่ 3 หลังค้างคากันมาพักใหญ่กับความสัมพันธ์ของเจษเจษฎ์พิพัฒน์และวิววรรณรทหลังล่าสุดฝ่ายชายก็ออกมายอมรับเลิกกันแล้ว เกิดจากปัญหาที่สะสมมายาวนาน และพยายามแก้มาตลอด ยืนยัน ปรางกัญญ์ณรัณไม่ใช่มือที่ 3 อีกฝ่ายเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น เกรงใจที่ทำให้เดือดร้อน ทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมา คือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้ว สาเหตุเท่าที่ตอบได้ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ ที่มีทั้งความสุข และมีทั้งเรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน เรื่องมือที่ 3 ตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นปรางหรือว่าใครก็ตาม ภาพที่เห็นระหว่างผมกับปรางก็เป็นภาพจากละคร เป็นภาพจากการโปรโมท ไม่ใช่จากการที่เราไปไหนมาไหน หรือไปเที่ยวกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเข้าใจได้ครับผม ก็ได้ขอโทษปรางนะ เพราะเขาเองก็โดนหนัก โดนต่อว่าเสียหาย จากเรื่องที่มันไม่จริง สถานะของผมตอนนี้กับปางเราเป็นแค่เพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น ถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหม ผมเองก็เสียดายครับ แต่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆ แม้ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมาก และทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆ ยังรักเขาอยู่ แต่ถ้ายังไปต่อในสถานะแฟน มันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคน เรื่องที่ผมเสียใจคือเราไม่ได้มีใครทำอะไรผิด แต่แค่เราต่างกัน และเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้ ส่วนในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม อันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่า ผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลัก ทุกอย่างต้องใช้เวลา